วันหยุดของพ่อแม่วันเสียงหัวเราะความสุขของเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ ลงมาเล่นเนาะ ป้าใกล้บ้านนะคะ ลงเนินลงมานิดเดียวเนาะมานั่งคุยตรงนี้ แล้วก็ดูเด็กๆเล่นกันนะคะสองน้าหลาน เดี๋ยวเย็นวันนี้จะไปเที่ยวสวน ดอกลูกแพรเนาะตอนนี้ยังมีแสงแดดแต่ว่าลมแรงนะคะพี่น้องคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเนาะ ก็ถึงน้อยอย่างน้อยไม่มีฝน ก็ได้ออกมา เดินเล่นหน่อยสองน้าหลานนะคะถีบจักรยานรอบหมู่บ้านละตอนนี้มาจอดเล่นอยู่ตรงนี้ มีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างเนาะ <laughs> นี่แหละชีวิตหัวอกคนเป็นแม่ แล้วก็หน้าที่ของยายที่ช่วยลูกเลี้ยงหลานนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ชีวิตของยายจ๋าอืมแบบบ้านๆเนาะ ก็เดินลงมานิดๆหน่อยๆสามี ไปช้อปปิ้งซื้ออาหารเข้าบ้านไปแล้วอืมตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงบ่ายโมงบ่ายโมงของวันเสาร์ที่ยี่สิบสาม ยายจ๋ายังอยู่บ้านนะคะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันวันจันทร์ก็กลับไปทำงานพี่น้องคะ ไม่รู้เสียงอะไรเดี๋ยวตามเด็กๆไปดูบรรยากาศความขี้ดื้อของฝรั่งน้อยนะคะขี้ดื้อกับยาดาตัวแสบกันจ้ะพี่น้องคะ <laughs> ลมแรงมากเลยอุตส่าห์ว่าอยากใส่หมวกให้มันสวยนะคะแต่สู้ลมไม่ไหวอะถอดก็ได้เนาะปะตามหาเด็กๆกันนะคะ ยาดาทำอะไรคะ
เก็บดอกไม้
เก็บไปทำไมคะ
เอาไปให้กระต่ายกิน
กระต่ายชอบกินเหรอ
ใช่
กินสีขาวหรือสีเหลืองลูก
สีเหลือง
สีเหลืองเขาเรียกดอกอะไร
ดอกเลียว
ดอกเรียวดอกอ่าสิงโตเออดอกเรียวถูกแล้ว <laughs> ก็พูดภาษาอังกฤษนะ อืม อ่าเมาแล้วทีนี้ <laughs> ดอกหญ้ากำลังสวยงามนะคะทุ่งหญ้าตอนนี้
Speeltuin een klein beetje gevaarlijk.
เนี่ยสวัสดีจ้ายาดา สวัสดีน้องไอาย
Uh, mama,
ยา
maar is, is deze speeltuin een klein beetje gevaarlijk?
อ่ามันก็อันตรายทั้ง นั้นถ้าหนูไม่ระวังอ่ะ
Daar kan je vallen, daar kan je vallen,
อ่า ฮะ
daar kan je vallen.
อ่าย่า
Gevaarlijk.
ย่ายาดาเล่นได้เหรอยาดาไม่กลัวตกเหรอลูก
Ja, mama, maar niet, maar niet spin of mier
ฮะ ยาดาไม่เคยกลัวอะไรเลยตัวกระตีดเนี่ยแล้ว
Jawel, mama, Yara is bang van een... Mama,
<laughs> ฮะ
Yara is bang van zo'n kleine mier.
เอ็นเย่
Niet, ik heb hem net dood gedaan.
อย่าบังฟันสปิน <laughs> ยาดากลัวมดเหรอ
Nee. Yara is bang van...
ยาดากลัวมดเหรอแต่
Mama, Yara is... Dat is niet eens een lief.
ตัวแมงมุมด้วย
กลัวแมงมุม ด้วย
Mama, dat is niet eens een lief.
ยา
De, de mier was tot daar, tot daar.
อะ
En Yara was helemaal
อะไร เล่น ยา
daar.
มีกันแค่สองคนนะวันนี้เด็กยังไม่เห็นออกมาเนอะแต่ว่าลมมันแรงไง แต่สองคนจะออกมาจริงๆถ้าว่าแดดดีๆเด็กๆก็จะมาเล่นกันตรงนี้เนาะ แต่ช่วงนี้บอกเลยว่าเงียบเหงาแต่ว่า คู่นี้ยังโชคดีนะถ้าน้องไอซ์คนเดียวก็ไม่หนุก ก็จะเข็นแม่นะคะ มียาดาก็ทะเลาะกันไปวิ่งกันไปสองน้าหลาน
สูง
สูงอ่ะโดดเลยอ่ะใครจะโดดก่อนหนึ่งสองสามสามสปริงอ่ะ อะไร
Ja, daar eerst.
เอ็นทวีเอ็นทวี ยาดากลัว ไม่กลัวหรอกสูงกว่านี้อยู่ก็ยังโดด
Eén, twee, één, twee.
เย้อาจับมือยาดาด้วยอ่ะน้องไอซ์ช่วยยาดาด้วย
Nee,
จับมือ
Allez, bébé.
อะไรเบเบ้
Allez, Rafa.
เอาอะไรเบเบ้เอาเกาะคอก่อนเร็วเกาะคอยาดาเกาะคอ
Rafa, Rafa. Yara, jump Maxim, jump Maxim.
อ่า
Jump Maxim, Yara, jump.
เอาก็กอดคอสิลูกเอา
Yeah, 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 yeah. Yara, jump Maxim, jump Yara, jump Maxim. Yara, jump hoog.
เสียงหัวเราะของลูกหลานเนาะก็เป็นรอยยิ้มให้กับเรานะคะเอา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 
Oei.
อ่ะนั่งลงนั่งลงเอ้ย เดี๋ยวลงอ่ะลงดีๆลงดีๆค่อยๆโอ้ลมแรงมากเลยนะอือหือ
แม่ช่วย
ทำเบาๆลูกเดี๋ยวเจ็บอืม
Era zombie. Yara is een zombie.
โอ้หนาวจะอยู่ได้ไม่นานนะคะยายจ๋าไม่ได้เอาเสื้อใหญ่มา
Yeah.
แล้ววันนี้ไม่ใส่เสื้อซับด้วยเนาะรู้สึกว่าเอออากาศดี ประมาณว่าอยากสวยนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เปื่อยเลยนะไอ้ลมตกคอเนี่ย
Zombie.
ช่วยไหนอ่ะ ช่วยซอมบี้
Zombie.
อ่ะยายดาซอมบี้เสกว่าน้องเป็นซอมบี้พะนะ
Then my Billy beter.
ยายดาไปกัดขาเขาเหรอลูก เออยายดากัดตูดเขาก็เลยเรียกซอมบี้เหรอลูก คักหลาย มาม่าได้ยินเหมือนรถไอติมมาแต่มาไม่มีตังค์นะมาไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
Geef me het ijsje.
อ่าโอเค
Ja, dat wel, maar ik heb niet.
เออเสียงรถไอติมมานะคะแต่ว่าไม่ได้เอาถือกระเป๋าเงินลงมา โอเคเด็กๆบอกไม่กิน
อยากกินไอติม
อันกินไม่ได้ยายไม่มีตังค์ยายไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา <laughs> เดินลงมาถือแต่ขวดน้ำ <laughs> โอ้ยคักหลายนะคะไอติมอยู่ในบ้านก็มีนะ เนาะแต่ว่ามันจะมีรถรอบช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยลูกนึงตั้งยูโรกว่าเกือบสองยูโรนะคะพี่น้องคะบางทีไอติมกล่องนึงเราซื้อมาเท่าไหร่เองไม่ถึงสี่ยูโรกล่องใหญ่เนาะ บ้านเราเนี่ยจะมีทุกอย่างทั้งแบบของเด็กแล้วก็เป็นแบบไอศกรีมช็อกโกแลตวานิลานะคะครับผม แต่เวลามีรถมาก็อยากจะกินนะคะ เนี่ย
ลงมาหน่อย
อ่า อ่ะยามเล่นกันดีก็โอเคนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาฝากเนาะ คลายเครียดไปกับเด็กๆนะคะ ชีวิตยะ ชีวิตในต่างแดนก็อย่างนี้แหละ
Ik kan wel hard duwen, maar Praveen had ik serieus hard
มาไม่ทำอ่ะน้องก็ร้องอ่ะดิ
Maar Yara, ik, ik heb dat met Yara gedaan, hè.
บอกจะ อ่าฮะ
Yara vindt dat leuk. Ik,
อ่าอ่าทำ
En Yara blijft zeggen, hoger, hoger, hoger.
อ่านี่ยาดาไม่กลัวเหรอลูก โอ้โหกลัวแรงยาดาไม่กลัวยาดาซาดิสนะยาดาตัวแสบ <laughs> ยาดาตัวแสบไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะ นะ สองน้าหลาน ระวังจะโซนน้องไอซ์เองอ่ะ เออ เฮ้ยคัก หลาย
Mag die, mag die hard duwen?
อ่ายาดาเออมักซิมโดดขึ้นด้วยดิ น้องไอซ์โดดขึ้นด้วยดิ ป้าซบ ว้าว
Dat is een klein beetje in de lucht.
เนี่ย
Maar kijk naar mijn voeten dan. Volgende.
อือฮะ
Als ik dat nog eens doe, kijk naar mijn voeten, oké?
อ่าฮะ เดี๋ยวมามาดูว่าเขาทำยังไงนะคะเขาโชว์ โอ้ โอ้ยเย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  ย
Ja, maar ik heb naar de lucht gedaan met mijn voeten.
เนี่ย อือฮะ ถ้าไม่มีลมนี่ก็อากาศสบายเลยนะคะเนี่ยยายจ๋าชอบมานั่งตรงนี้เพราะว่าขึ้นไปนี้ก็ใกล้บ้านเนาะ อ่าตากแดดอุ่นๆ หันหลังให้แดดนะคะ หันหน้าออกเนาะอุ้ย ชอบความงามของหญ้าสิงโต กับดอกหญ้าสีขาวนะคะ วันนั้นเห็นลูกสาวมาเก็บ หญ้าสิงโต ไปให้กระต่ายกินเนาะ ยายจ๋ายังไม่ได้เก็บเลยนะคะเนี่ยไปทำชา ซุปไข่ทอด หอมนะ ซุปไข่ทอดก็อร่อยนะคะ เนาะแล้วก็ไปทำเห็นเขาบอกว่าทำแยมทำน้ำ อ่าน้ำดื่มเป็นเหมือนน้ำผึ้งนะคะ เป็นฮอนี่เนาะเขาเรียกอะไรน้ำเชื่อมเออน้ำเชื่อมใช่ นะคะยายจ๋ายังไม่เคยทำเนาะ มีแต่ ทอดซุป ไข่กินกับน้ำพริกนะคะ สวยงามแล้วก็ชา บางคนหน้านี้จะเริ่มมาเก็บไว้เยอะๆเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆสำหรับหญ้าสิงโต เนาะเก็บแล้วก็ตากแห้งไว้ ทำเป็นชาดื่ม เพราะอันเนี้ย เขาบอกว่าเป็นยาระบายด้วยเป็นหลายอย่างได้ดีมากความดันเนาะอ่าเพราะว่ารสชาติเขาจะขมๆนะ ฝรั่งก็กินนะคะ ตัวนี้ตัวนี้แบบ แบบกินอย่างปลอดภัยไม่อันตรายเลยนะคะ พี่น้องคะทั้งใบทั้งยอด เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของนาตูของธรรมชาติเนี่ย ฝรั่งเขาก็จะมีในบุ๊กหรือว่าในรายการทีวี เนาะที่เราดูตัวอย่างที่เขากินนะคะ แต่ทีนี้คนไทยเราอะ จะหากินได้เยอะกว่า <laughs> ออกไปมากมายกว่าฝรั่งนะคะพี่น้องคะโอ้เสียงหัวเราะ <laughs> ยามสนุกนะคะ เสียงหัวเราะแบบนี้เลย แต่ยามร้องไห้ขึ้นมานี่บอกเลยสนั่นบ้านเช่นกันนะคะ รสชาติชีวิต ได้แกล้งเขาก็แฮปปี้นะยาดา เป็นไรลูก
Ah, ik
เจ็บ
Stop. Nog stop.
เอาอีก
No.
นะเขาหนีแล้วนะอ่าน้องน้องไอซ์เนี่ยเป็นน้าเนาะเราก็บอกว่าอยู่เป็นน้ายาดานะเขาบอกไม่ใช่เขาเป็นพี่ชายเออ เขาเป็นพี่ชายหม่าม้าเขาไม่ได้เป็นน้าเขาว่างั้นเพราะเขายังไม่เข้าใจฉันไม่ได้แก่จนจะมาเป็นน้ายาดานี่อะไรประมาณนั้นนะพี่น้องคะมานั่งคุยกันเนาะนั่งคุยเฝ้าเด็กๆเราก็นั่งลงทุ่งหญ้าสบายๆแบบนี้เลยเนี่ยเวลาลมไม่มานี่สดชื่นมากๆนะคะอ่าเวลาลมมานี่ก็หนาวเยือกเลยถึงแม้จะมีแสงแดดก็ตามเพราะวันนี้เท่าไหร่กี่องศาเองนะคะดูเรียกบังคับขาบังคับเจ้ายาดาตัวแสบจ้า
Is oké?
โอเค
Ik ben niet gestolen geweest.
เอียเขาบอกมองดูของด้วยนะของที่วางบนโต๊ะระวังมีคนมาขโมย <laughs> ใครจะมาขโมย <laughs> เนาะ
De shoe.
เสียอยู่อย่างนะคะยายจ๋าทำงานเนาะหลานน่ะต้องแยกกันก็คิดถึงเจ้าหมูน้อยเจ้าหมูน้อยแยกกันเลี้ยงนะคะพ่อเขาก็เอาไปเลี้ยงเนาะช่วยกันชีวิตมันก็ต้องสู้กันไปนะคะยอมรับสภาพสภาพความจริงเนาะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ชีวิตยายจ๋าก็เคยหย่าร้างนะคะแต่คอเนาะจะเรียกว่าหย่าร้างไหมอ่ะพ่อของลูกเราไม่ได้แต่งงานเนาะของเมืองไทยนะคะลูกสาวก็ไม่ได้แต่งงานเช่นกันก็อยู่ด้วยกันกี่ปีสี่ปีสี่ปีเออเหมือนกันเลยนะพูดไปพูดมาตัวยายจ๋าก็อยู่กับพ่อของลูกของของเมืองไทยสี่ปีอือฮึลูกสาวเลิกกับแฟนก็ได้อยู่ด้วยกันสี่ปีเหมือนกันนะเฮ้ยเวรกรรมตามพ่อแม่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตนะพี่น้องค่ะเจ็บเองช้ำเองรู้จักเข้มแข็งเองอืมพ่อแม่เตือนคอยประคับประคองจะดึงขนาดไหนเขาก็ไม่ฟังหรอกอืมเราก็ได้แต่ห่วงเนาะได้แต่ช่วยแบบห่างๆเพราะการพูดของเรามันจะทำให้ร้าวใจหนึ่งอืมบนนะว่าแม่เนี่ยขี้บนสองนะคะพูดอะไรนักหนาเออพูดก็ไม่เข้าหูสามนะ <laughs> อันนี้คือคือคำตอบของลูกๆตอนตอนที่ว่าเขายังไม่รู้สึกอ่าเกิดปัญหาชีวิตนะคะเนาะ ไม่เข้าใจแต่วันนี้ยายา นะพอวันนี้เจอจริงในสิ่งที่แม่พูดและเตือนพอเราพูดย้ำเขาก็จะพูดว่ายายาอืมอย่าตอกย้ำได้ไหมมันรู้แล้วเจ็บแล้วนะ <laughs> ดีโดนทั้งคืนทั้งร่องเด้อหัวอกพ่อแม่ <laughs> แต่เขาก็เข้มแข็งขึ้นเนาะอืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ การเลี้ยงลูกต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่ายอืมแต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถอยู่ที่เราว่า จะเลือกหรือว่าจะผลักดันให้เขาเป็นแบบไหนเนาะอืมแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วอืม ลูกคนไหนนะพ่อแม่คนไหนที่มีลูกเชื่อฟังหรือทำตามหรือว่า อยู่ในแนวที่เป๊ะทุกอย่างเนี่ยโหคุณคือผู้โชคดี คุณประสบคุณคือคนมีบุญวาสนานะคะจริงๆอันนี้ยายจ๋าอิจฉาเลยล่ะอือฮึตัวยายจ๋าก็ไม่ได้ตรงนี้แต่ถ้าเปรียบเทียบ กับเด็กๆหรือว่าเด็กที่ร้ายกว่า ลูกสาวของยายจ๋าเออ เนาะ เราก็ยังดีกว่าอีกหลายๆคนนะคะอันนี้เป็นความคิดที่เรา วัดจากความจริงวัดจากชีวิต การเลี้ยงลูกในต่างแดนจริงๆด้วยกันนะคะเหมือนกับที่แค่แค่คนในแวดวงเรารู้จักนี่แหละเนาะมันมีการวัดกันที่เราก็มองแต่ว่าไม่ได้อืมเขาเรียกว่าเลี้ยงลูกเขาเรียกว่าเลี้ยง อ่าคนละบ้านคนละครอบครัวคนละแนวทาง อ่าพ่อแม่เนี่ยไม่ว่าบ้านไหนเราก็หวังดีกับลูกทั้งนั้นแหละนะ แต่สุดท้ายความหวังดีของพ่อแม่มันก็ไม่ถูกต้องถูกใจหรือว่าเข้าใจของเด็กๆเนาะ มันก็เลยเป็นไปแบบนั้นนะคะ อืมแต่สุดท้ายถึงเขาจะช้ำแค่ไหนถึงเขาจะแย่หรือถึงเขาจะเจอปัญหาอะไรพ่อแม่ก็ทิ้งลูกไม่ได้ เชื่อเลยนะมีคำพูดหนึ่งยายจ๋าพูดเสมอนะเมื่อก่อนถ้าเป็นตัวเรารุ่นเราอ่าเมียฝรั่งรุ่นเราเนี่ย เราไม่มีวันหรอกทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งพี่ทิ้งน้องใช่ไหม แต่ยายจ๋ามาย้อนมองระบบเด็กรุ่นนี้นะ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องใครเลยลูกยายจ๋าเนี่ยอืม ยายจ๋ามองว่าโอเคอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะยายจ๋ามองว่าเด็กอะ เนาะความคิดของเขาหนึ่งเขามองเราไม่ลำบากอืม สองไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือด้วยเปล่าเออในแนวที่เขาเห็นนะแม่ไม่ได้ลำบากมีป๊าคอยช่วย สาม เราพยายามปลูกสอนเหมือนคนไทยก็ตามนะคะแต่เราไม่ได้ผลักดันที่จะ อ่า เขาเรียกว่าเขาไม่ได้อดอยากจนเขาต้องดิ้นรนเออเพราะเราเลี้ยงสบายเกินไปหรือเปล่าข้อนี้ด้วยเนาะ อ่ามันมีทุกอย่างของที่นี่นะคะโอเคเรื่องเงินทองยายยายจ๋าไม่ได้เลี้ยง spoil นะคะเลี้ยงลูกแต่ว่าก็จะมีป้าที่คอย spoil อืมแล้วของเขาเหลือกินเหลือใช้โดยไม่ต้อง ดิ้นรนที่จะหาเออ วันเกิดวันคริสต์มาส เขาเรียกว่า วันพิเศษที่นี่มันเยอะมีทั้งอาทั้งปู่ นะคะ ซื้อสะสมช่วยกัน ในวันสำคัญของเด็กๆอืมถึงแม้ลูกสาวยายจ๋าจะเป็น ลูกที่ติดมากับยายจ๋า นะแต่บอกเลยว่าครอบครัวของสามี เขา ให้ทุกอย่างทำทุกอย่าง กับลูกเราเหมือน กับหลานๆของลูกพี่ลูกน้องที่นี่ เหมือนกันทุกอย่างนะคะวันเกิด วันเกิดวันคริสต์มาสอือหือ วันสำคัญนะคะแล้วถามในสไตล์ว่าเธออยากได้อะไรเลือกได้ก็จะมีสมุดอ่าพอถึงวันคริสต์มาสหรือวันวันเด็กเนี่ยเป็นวันที่ที่เขาเลือกของขวัญได้เนี่ย ไม่ว่าราคาเท่าไหร่อาตาปู่เขาก็จะรวมกันซื้อให้ เนาะ อันนี้อันเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา อ่า มองเห็นครอบครัวสามีเนี่ยถึงแม้กับในมุมเราเนาะแรกๆเขามีอยู่แค่คนเดียวคนน้อยคือจะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่แต่การกระทำที่เขาส่งต่อไปหาลูกเรามันแตกต่างนะคะ เออเขารักเขาใส่ใจเขาทำทุกอย่าง เออความรู้สึกในตรงนั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเนาะสิ่งไหนที่ไม่ควรสร้างปัญหาเพิ่มอืมเราก็จะไม่ทำเพราะเราเคยโชว์แล้วเนาะยายจ๋าเคยพูดวิดีโอนะคะกับน้องสาวคนเล็กคือเขาไม่ได้ว่ารังเกียจมาตั้งแต่แรกแต่ความรู้สึกเขาน้อยใจพี่ชาย พี่ชายที่นาทีสุดท้ายครับ โนนาทีสุดท้ายอืมแม่จะเสียแล้วเขาไปหาเราแต่ว่าแม่ก็อนุญาตในความรู้สึกน้องว่าทำไมจะต้องรีบไปเอาเมียในเมื่อเธอไม่อยู่ดูใจ แม่นะคะอันนี้มาย้อนอีกครั้งเนาะ ก่อนแล้วค่อยไปเพราะตอนเรามาเที่ยวเขาก็ดีกับเรามาก พอเรากลับมา อ่าพร้อมกับสามี เขาทะเลาะกันต่อหน้าร้องไห้โวยวายทีนี้เขาก็ถอยห่างเราไปเลยนะคะน้องคนเล็กความรู้สึกว่า อ่าน้องพี่ชายก็ว่าแรงอืมตอบว่า มันชีวิตของฉัน แม่ก็อนุญาตแล้วแม่บอกแล้วว่าเมียฉันอยู่กับฉันตัวเขาอยู่กับฉันไม่ได้ อ่าฉันก็ทำในสิ่งที่ฉันต้องการเธอก็มีครอบครัวของเธอฉันก็ต้องการหาครอบครัวของฉันเป็นคำพูดที่เขาเถียงกันทีนี้เขาก็เลย แบบ อ่ารู้สึกประชดมาลงที่เรานะประชดพี่มาลงที่เรานะคะแต่ว่ายายจ๋าก็เล่นแรงเหมือนกันนะคะอืมในมุมที่ เขาประชดหรือว่าเขาทำอะไรเราทำความสะอาดถูบ้านนี่พอเขาเข้ามาปั๊บ เขาก็จะมาจับปึ้ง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 ภาพอยู่เหมือนเดิมเหมือนเราทำแล้วไม่เข้าที่เข้าทางมาใหม่ๆเนาะ อ่า เราเดินขึ้นหาสามีเลยนะคะอืม ขึ้นหาสามีในห้องเลยต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอะไรละ อ่าแบบอารมณ์ขึ้นด้วยนะร้องไห้ด้วยนะเออเหมือนคล้ายๆแบบ อาจเออมันมันก็คือเดือดอะนะ เพราะว่าทำไปก็ไม่ถูกใจต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำความสะอาดบ้านพี่ชายไอ้เจ้า สามียายจ๋าก็ถามว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะไปดูสิน้องสาวของเธออ่ะอืม แล้วทีนี้เขาก็ลงมาทีนี้เขาก็มาใส่เลยนะ ใส่น้องสาวอย่างแรงเขาก็ร้องไห้เดินออกไปตั้งแต่วันนั้นเราเห็นได้ชัดว่าสามี สามีเขาคอยเขาเรียกว่าป้องกันคือเมียฆ่าใครอย่าแตะ อืมสิ่งเนี้ยมันเป็นทำให้เราอุ่นใจแต่พอเกิดสิ่งนี้เนาะตอนนั้นที่มาใหม่ๆเพราะยังไม่ได้เอาลูกมาเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่า อ่ามันจะเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นนะคะพอหลังสามปีจะเอาลูกมาสิ่งที่เขาทำกับลูกเรา มันไม่เกี่ยวกับเราเลยอะเออมันไม่เกี่ยวกับเราเลยนะเขาชอบหยอกชอบแย่แล้วก็ชอบมารับไปเพราะเขาก็มีลูกคนแรกคนเล็กคนแรกกันทุกคนมีลูกคนแรกเนาะแล้วลูกสาวเรามาเนี่ยแล้วผิวเขาก็เข้มโอ้ยดูทุกคนแบบ popular มากอันนี้เราก็เขาเรียกว่ามันมีความดีล้างความที่รู้สึกแย่ๆนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยยายจ๋าไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ เพราะความน้อยใจจากน้องคนเล็กประชดพี่ชายก็เลยมาลงพี่สะใภ้แต่ผุดสุดท้ายนะคะยายจ๋าก็ชนะใจเนาะ อ่าเพราะมันไม่ใช่คำว่าเกลียดกันตั้งแต่แรกหรือว่าไม่ชอบสตาร์แล้วหนึ่งสิ่งคือเราเป็นคนทำงานดิ้นรน อ่าไขว่คว้าหลายคำที่พูดออกมา อ่าเราก็ตอบตรงๆและสามีเราก็จะสวนตอบทันทีนะคะสุดท้ายมันก็ลงตัวกับครอบครัว อันนี้คือชีวิตนะคะคนเราเนี่ยหัวอกคนเป็นแม่เนี่ย ถ้าเรามองแล้วอยู่กับใคร เนาะชีวิตอะ ถ้าเขารังเกียจลูกลูกเราอะถึงแม้จะไม่ดีเนาะ ในสายตาคนอื่นแต่ยังไงเราก็เป็นแม่เราก็ต้องป้องกันอยู่ดีแต่เราได้รางวัลอ่าได้ของขวัญจากครอบครัวสามีคือสิ่งนี้ สำหรับตัวเราเรามองว่าเออเนาะเราโตแล้วเรามีความอดทน อ่าเราควบคุมตัวเราได้แต่สำหรับลูกเราเห็นลูกเรามีความสุขรอยยิ้มในสิ่งที่เขายื่นให้เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นพลังแห่งความ อ่าภูมิใจของแม่นะคะเออความพอใจของเรา เรายอมเหนื่อยได้อืม เนาะเราขอดึงตัวเองหลบหลีกได้กับปัญหาที่ไม่อยากให้สร้างให้สามีปัญหาเพิ่มเนาะแรกๆนะคะหลังจากอ่า สี่ห้า ปี เราก็ทุกอย่างดีขึ้นแต่ก็จะเป็นนิดๆหน่อยๆอยู่แค่น้องคนเล็กคนเดียวเนาะนี่มันมีหลายวิดีโอที่ยายจ๋าเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้เรามาพูดถึงระบบ อ่าคำว่าแม่แล้วก็ลูกอืมแล้วชีวิตที่เอาลูกมาใหม่ๆเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาฝากไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขาบรรยากาศเด็กๆวิ่งเล่นเสียงหัวเราะของลูกหลานก็คือความสุขของเราถึงแม้แม่พ่อจะเหนื่อยแค่ไหน เรา ก็ต้องให้เวลานะคะเนาะถึงแม้จะเป็นวันหยุดที่เราต้องพักนะทำงานเต็มเวลาห้าวัน ยามหยุดงานบ้านเราก็ต้องทำนะอาหารเราก็ต้องดูแลเรามีทั้งพ่อปู่ทั้งลูกทั้งหลานนะแต่ถ้ามาย้อนนึกคำว่าครอบครัวอืมยายจ๋าไม่ได้มองว่าตัวเองทุกข์บางทีเหนื่อยก็ทิ้งเหมือนกันให้ผัวนะสามีก็ช่วยกันเนาะ อ่าแต่คิดว่าครอบครัวถ้าย้อนไปถึงชีวิตในเมืองไทยเนาะชีวิตที่เราไม่มีอะไรอืมเราลำบากเงินทองก็ขาดแคลนมันลำบากยิ่งกว่านี้เราโชคดีแล้วในวันนี้นะคะเนาะโชคดีในแบบของเราในสิ่งที่เราไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใคร อ่ามีรอยยิ้มของลูกหลาน เนาะมีรอยยิ้มของลูกหลานโอ้โหซำแสลงเลย <laughs> มีเวลาให้กันบ้างอันเนี้ยคือสิ่งที่เราได้จากที่นี่ชีวิตในต่างแดน ทำงานเราไม่ได้ทำสามสิบวัน ใช่ไหม ยังมีเวลาครอบครัววันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดธรรมดาเพราะอาทิตย์นึงยายจ๋าก็จะมีวันหยุดอยู่แล้วสองวันใช่ไหม เออสามีเขาก็ชัวร์ๆเลยเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย นะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะความสุขเล็กน้อยของยายจ๋าจ้า บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆท่านทุกๆกำลังใจค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหฝรั่งน้อยทำอะไรด่ะ ฮะ อากาศดีนะคะวันนี้วันเสาร์ยี่สิบสามมาเล่นหน้าบ้านเนาะ สวนสนุกตรงนี้เลยนะคะ ยายดาไม่ได้เอาจักรยานมาลูก จักรยานหนูอยู่บ้านเหรอลูก
อยู่บ้านเหมือนกัน
เออไม่ได้เอาจักรยานมาก็เลยไม่ได้ปั่นเลยนะคะ